กรรณิกาก้านสีแสดคิดผ้าแสดติดขลิบบางเห็นเนื้อเรื่อโรงรางถมสองบ่าอาโนเน
พี่บิวท่องอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อพี่ก็กำลังท่องกาบห่อโคลงเกี่ยวกับพันไม้ในวรรณคดีไทยอยู่น่ะ
พี่บิวหามาจากไหนอ่ะ
ก็นี่ไงในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่ 23 กับ 24 ไง
แล้วก็มีอยู่ในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มนี้ด้วยนะ
น่าสนใจจังคุณลุงกับพี่บิวช่วยเล่าให้โบ้ฟังหน่อยสิครับ
ได้เลย
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราไปหาที่ร่มๆคุยกันตรงนั้นดีไหม
พี่บิวไม้ในวรรณคดีเป็นยังไงเหมือนต้นไม้ทั่วไปหรือเปล่า
อ๋อ ไม้ในวรรณคดีเนี่ยเหมือนต้นไม้ทั่วไปเลยล่ะเพียงแต่ว่าเขาเอาชื่อเนี่ยมาแต่งเป็นบทกลอนพรรณนาถึงความหอมความงามและก็ประโยชน์ที่ใช้ให้สอดคล้องกับอารมณ์และความรู้สึกของผู้ประพันธ์ค่ะ
ถ้าเด็กๆทั้งสองคนนะสังเกตให้ดี งานประพันธ์เนี่ยจะสอดแทรกความรู้เรื่องต้นไม้กับชีวิตของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร เรื่องยารักษาโรคเรื่องข้าวของเครื่องใช้ที่สัมพันธ์กันกับต้นไม้และก็ชีวิตถีชีวิต
โป้งยังนึกไม่ออกเลยพี่บิวกับคุณลุงช่วยยกตัวอย่างให้โป้งดูหน่อยสิครับ
อืมได้เลยถ้างั้นลองเอาตัวอย่างนี้นะ วัดฝางอ้างชื่อไว้ใช่ฝาง ฝางย่อมย้อมแพรบางยิ่งครั่ง แดงสุกถูกแดงหมางหมองคร่ำดำแฮ อกพี่ที่แค้นข้างขุนล้ำน้ำฝางอันนี้เนี่ยเป็นนิราศสุพรรณของสุนทรภู่ที่พูดเกี่ยวกับต้นฝางที่มีเนื้อไม้เป็นสีเหลืองปนส้มซึ่งสามารถนำมาย้อมผ้าได้และออกมาก็จะมีสีแดงสดสวยมากๆเลยล่ะ
ส่วนแก่นฝางอะนะเอามาทำน้ำยาอุทัย
แค่นี้ยังไม่พอนะโป้งยังมีบทประพันธ์อีกหลายบทเลยแหละที่พูดถึงเกี่ยวกับเครื่องสำอางไว้สำหรับให้คนประทึงผิวอ่ะ
อ่านให้โป้งฟังหน่อยนะพี่บิวโป้งอยากรู้
ได้เลยจากวรรณคดีเรื่องคาวีบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สอง ฟังนะโป้ง คิดแล้วอาบน้ำชำระกายขมิ้นผงละลายเป็นค่อนขัน
อืม
พางรูปไล้ขัดสีฉวีวรรณทรงกระแจงจวงจันทร์กลิ่นเกลาเห็นไหมโป้งคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาอาบน้ำเสร็จเขาจะนำขมิ้นมาทาตัวเพื่อเป็นการรักษาผิวพรรณช่วยให้ผิวพรรณดูผ่องรวมทั้งยังแก้ผดผื่นคันได้ด้วยนะ
ฟังพี่บิวอ่านแล้วน่าสนใจจัง
แต่โป้งก็เอาหนังสือไปอ่านบ้างดีมาก
ใช่ เพราะว่าในนี้เนี่ยยังมีบทประพันธ์อีกเยอะแยะเลยนะป้อง
ถ้างั้นโบ้ขอยืมหนังสือสาร
เอาเลยเลย
เยาวชนพระราชสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปอ่านนะครับ
เอาเลยเลย